สวัสดีครับมิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากนะครับ มาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ฝนตกชุ่มฉ่ำน้ำท่วมกรุงเทพไปครึ่งกรุงเทพแล้วครับผม หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้ทำการถอดประกอบ กล้องขยาย 1000x นะครับ จะบอกว่า ถ้าท่านที่มีแล้วอย่าไปถอดแล้วก็เพื่อจะดูอะไรนะครับ มาดูคลิปที่ผมทำไว้ดีกว่านะครับ แล้ววันนี้ก็มีตัวอย่างนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเก่าถึง 400 ปีหรือเปล่า แต่เอามาให้ดูว่า ปกติแล้วเราใช้กล้อง 10x นะครับ หรือว่าขยายก็ 400 500 หรือ 600x มันก็จะได้แค่ขนาดนี้นะครับผม นะฮะพอเราดูด้วยตาเปล่าด้วย 10x เนี่ยโอ้จะเป็นพระที่สวยมาก แต่เราก็ไม่มีทางรู้หรอกครับว่า มัน เก่าหรือเปล่า มันถึงอายุหรือเปล่าครับ ยกเว้นที่จะใช้กล้องขยายขนาด 1000x นะครับ จะว่าไปนี่ก็เป็น episode 2นะครับที่ต่อมาจากเรื่องของการส่องขยายเนื้อพระนะครับ คือจะมาแนะนำวิธีการใช้กล้อง 1000x นะครับ เพราะเพื่อนๆหลายท่านที่ได้กล้องไปแล้ว แต่ไม่สามารถที่จะ ดึงศักยภาพของกล้องออกมาได้ เนื่องจากไม่เข้าใจว่าจะใช้อย่างไรนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็สอบถามกันมานะครับ เอาเป็นว่าเรามาดูว่าเนื้อหาคร่าวๆที่เราเห็นจากกล้อง 10x 30x หรือว่าขยาย 500x นะครับ จะมีลักษณะอย่างที่เห็นนี่นะครับ พระนางพญานี่ว่ากันว่ามีอายุประมาณ 400 ปี มีลักษณะของเนื้อพระแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม ก็คือ 1. เนื้อละเอียดปนเนื้อหยาบผสมว่านนะครับ 2 ก็คือเป็นเนื้อหยาบคล้ายพระผุๆนะครับ ไม่ค่อยสวยงามนะครับ แล้วก็ 3 ก็คือเป็นเนื้อที่เขาเรียกว่าอะไร เนื้อแก่แล่นะครับ เป็นเนื้อที่ ผสมมีเม็ดอะไรเขาใหญ่ๆ ปรากฏเต็มแล้วก็คล้ายๆกับองค์นี้ครับผม เป็นเนื้อที่ว่ามี มวลสารเม็ดแร่เม็ดผงอะไรนี่นะครับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ตามตำราของท่าน นิยมอัศนีณอยุธยานะครับ ที่เขียนเป็นข้อมูลทางวิชาการในเรื่องของการ ในเรื่องของ พระนางพญานะครับ ไว้ว่า การสร้างพระนางพญาจะใช้ธาตุผงถ่านใบลานเกสรดอกไม้108แล้วก็ว่าน108นะครับ แล้วก็ จิปาถะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันผ่านมา 400 ปี เราคงไม่รู้หรอกครับว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะครับ ก็มาดูการติดตามการขยายเนื้อในตอนต่อไป 1000x ครับผมจำไว้นะครับว่าศึกษาแบบไหนสะสมแบบนั้นนะครับ พระแท้จบที่เนื้อครับผม สวัสดีครับ